ชมบรรยากาศครับ วัดเจ้าแม่กวนอิม อยู่ที่เมืองต้าหลี่ ซึ่ง จะมีแขกเข้ามาชมมากมายเลยทีเดียวแล้วมาไหว้สักการะบูชา นับถือ เนาะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งบรรยากาศก็เห็นในหนังจีนก็คือแล้วเลยแหละอันเดียวกันเป๊ะเลยแหละ สวยงามแต่เป็นวัดอันนี้ ทุกๆที่ที่เราไปเที่ยวมาผ่านมาในมื้อนี้ถือว่า สุดยอดทุกที่ทุกบ่อน จะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจากองค์เทพ ต่างๆที่เพิ่นให้พร แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาในส่วนบุคคล เนาะ เทพแต่ละเทพก็เป็นเทพ ที่ว่ามีในหนังจีน โดยเฉพาะแม่นตำราของ ไซอิ๋วนี่ เนาะ จะเป็นวัด เป็นน้ำหมอ เจ้าแม่กวนอิม นี่เป็นศาลจุดธูปเทียน ว่าไงครับแม่ช้าง
ขอพร
วัดที่สวยงามเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้จะเป็นวัดนะ เพื่อให้ทั้ง สมาชิกและผู้นำของ BPSM ไฟตา
เบิ่งเกิบเบิ่งเกิบ
<laughs> หล่อหมดเลย
หลอกหมดละ
ครับกำลังใส่ครั้งแรกกันนี่
ใส่ให้มันคุ้ม
ไม่ผมซื้อ2 ปีก่อนนะมันปลาไหวมันแตก
แมนแมน
ครับเนี่ยดูข้างในครับ ครับอันนี้คือ
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวถ่ายให้ผมนิดนึง ถ่ายกับกล้องตัวนั้นก็ได้ครับ ตัวนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่